ให้เขาเข้าใจว่าคือหยังมันทางมรรคกายคือหยัง มรรคกายเนี่ยคือเดินทางตัวนี้ กายตัวนี้สิว่างได้
ครับ
นี่คือทางเดินของมรรค บ้านนี้มรรคตัวนี้เนี่ย มรรคตัวนี้เนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง มรรคตัวนี้การเดินทางกายเนี่ยทางกายเนี่ย จะว่างกายเนี่ยมรรคตัวนี้เนี่ยจะวางกายเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะ เป็นผู้เดินตามทางเนี่ย
โอ้วางอายตนะ
บ่
ไอ้
เพราะฉะนั้นคือว่า
กาย
ทำ
ทางมรรคกายเนี่ย
ครับ
มีอย่าง มีอะไรบ้างมีเหตุอะไรบ้างที่ได้เดินทางตามเดินรู้ตามทางเนี่ย ให้กายนี้ว่างได้
อ๋อทรงให้กายวาง
แต่ว่ามันมีอย่างไง มันมีความรู้อะไรบ้างมีเวทนาอะไรบ้างที่จะเดินทางตามทางเนี่ย
มีวิชาอะไร
มีวิชาอะไร
เออ
เนี่ย ความหมายนะ อันนี้มันศึกษาบ่ดี
เดี๋ยวไปมวนอย่าลืม
บ้านนี้
วันนี้แม่ซื้อพ่อวันนี้ไหม
บ้านนี้มรรคทางใจบ้านนี้ มรรคทางใจเนี่ย ทางมรรคตรงเนี้ย มีผู้ใดรู้มีอะไรรู้ในทางมรรคนี้น่ะ
อ๋อ
ใจจึงว่าง
มันจำแนกที่ละทาง
ใช้อะไรเป็นวิชา
ใช้อะไรเป็นวิชา
ตัวเนี้ย
ตรงมาตรงหู้แล้วแต่มาหาข้อมูลว่ามันเกิดจากไหนมันถึงว่า
เหตุปัจจโยไง
รู้ได้เฉพาะตน
มานี่มรรคเจตสิกมรรคจิตเนี่ย มรรคจิตเนี่ยคือมรรคว่างตัวนี้นะมรรคเจตสิกคือว่ารูปนิพพานเนี่ย
เจตสิกนี้ตัวสุดท้าย
ใช่เนี่ยเจตสิกที่นี่เนี่ย การเดินมรรคเจตสิกเนี่ย มีอะไรรับรู้ในการเดินทางมีวิชาอะไรรับรู้ในการเดินทาง
เข้าไปแล้วก็ไปแยกแขนงในนั้นมัน
เอาเหตุปัจจโยเด้
อ๋อให้มันรู้แจ่มแจ้งในนั้น
อยู่ยังแจ้งอันนี้มรรคเจตสิกนี่จึงจะว่าง
ขันมันจะแตกเอง
ขันจะแตกเอง
อย่างเนี้ย
เข้าใจแล้วแนวทางในการเดิน
แต่แล้วการเดิน
ใช่นี่แนวทางในการ
เพราะนั่นนะพ่อต้องบอกพวกตัวว่าแต่ละ มรรคนี่นั่นมรรคอ่ะมันก็สัมมาทิฏฐิแหละ
ได้
แต่ว่าสัมมาทิฏฐิกายสัมมาทิฏฐิใจสัมมาทิฏฐิจิตสัมมาทิฏฐิเจตสิกเสีย มันได้แตกต่างกันไหนอันนี้ความแตกต่างนั่นเนี่ยก็คือเรามาหาเดียวนี่แหละแต่ว่าความแตกต่างนั่นหันมัน
ก็ โตรอบของมันนั่นแหละ
ก็คือรอบลม
แต่ว่า มันหนึ่งว่าง
อ่า
มันต่างกัน
มันต่างกัน
ใช้ลมตัวเดียวกันแต่คนละ
บ้านนี้
มันก็มาทางเดียวกันนั่นแหละ
ว่างคนละวาง
บ้านนี้ มันมีอีก ว่า
เขาเรียกว่าความหยาบกับความละเอียด
เขาละเอียดมันมีอีกว่า ตัดอีกเหรอ มันมีอีกว่า กินมาเจตสิก มาเนี่ย คำว่าวิชาเนี้ย กายวิถีเนี่ยกายวิชานี้เนี่ย จะละโลภโกรธหลงได้ยังไง
เขาเอิ้นวิชาสามแต่ปริยัติเงินบนตา
บ่กันนั่นละจะละโลภโกรธหลงได้ยังไงเนี่ย เนี่ย อันนี้แล้วเข้าใจนี่จะละโลภโกรธหลงของใจได้ยังไง เนี่ย จิตนี่จะละโกรธหลงได้เกี่ยงจิตได้ยังไงเนี่ย
อันนี้ความละเอียดความหยาบต่างกัน
มรรคเจตสิกนี่จะว่างได้เจตสิกว่างได้ไม่มีเจตนาในเจตสิกไง
อันนี้ขอแขนงมัน
อันนี้คือวิชา
แขนง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าวิชาจรณสัมปัณโน
ที่จะผ่าน
เนี่ยนี่เรียกว่าวิชาจรณะสัมปัณโน
วิชาจรณสัมปัณโนเนี่ย
พอตัวใหญ่มันคือเอกคตามันก็จะดับ
สมมติว่า
ยวบหมด
อันนี้ก็มี โลภที่ไหนวะ
โลภพอสำเภาค่ะ เราลิงนะถูกแล้วแล้วพอสำเภาเลยค่ะ
นี่บ่ โลภ
อันนั้นมันพอพานค่ะพ่อ
เดีโอ้ย
พอสำเภาปล่อยเถอะไม่เป็นไร
หัวทะ เนี่ย
เข้าใจอยู่
โลภนี่ไหนเนี่ย โลภตั้งโลภ ใครจะมาโลภใครเอาโลภกดหลงวะ
เข้าใจ
อันนี้มักการนี่โลภกดหลงมีอย่างไง วิชาโลภกดหลง
พอใจบ่พอใจ
โลภกดหลงนี่ไม่ยังไงเนี่ยมี สติ สมาธิปัญญา สติสมาธิปัญญานี่หลงฐานเนี่ยหลงมรรค หลงมรรคอ่ะหลงกายมรรค มรรคของกายนี่ หลงลม หลงรู้
หลงว่าง
หลวงตามันมีในนวกวัก
หลงว่างหลงว่าง
มันบ่มีแล้ว
บ่มีจ้ะ
แต่ว่ามีโลภกดหลงมีอยู่ โลภกดหลงอันนี้มี หลงลม หลงสติ หลงรู้ถึงเสียเนี่ยมรรคอันเนี้ย
หลงรูป
หลงรูปอ่ะ มันยังสิละ กายละ
ก็คือเป็นเอกคตาเนี่ย
ก็แม่บ่แม่นที่แรกก็มันจะเข้าหันละแต่ว่ามันเข้าบ้านได้
อ๋อมันเป็นลม
อันนี้ยังหลงอยู่
ยังหลงอยู่
ยังหลงอยู่
ยังหลง
แต่ว่าหลงฐานน่ะนะ
หลงหัวท้ายหัวท้าย
คำว่าโลภนั่นเนี่ยโลภเนี่ยโลภรู้
อ๋อ
โลภหลงน่ะนะ
ครับ
หลงอารมณ์น่ะนะ
ครับ
คือหลงสติหลงสมาธิหลงปัญญาเสีย
แต่ว่าหูแล้วยังหลงอยู่
ยังหลงอยู่
เข้าใจ
เนี่ย มานี่ มักใจเนี่ย มักใจเนี่ยหลงยังไงบ้าเนี่ย ใจเนี่ยมักใจเนี่ย
หลง
ใจยังรู้อยู่เนี่ยมักตัวนี้เดินทางถือกว่านั้นเนี่ยหลงมักบ้าเนี่ย
หลงว่างอันเนี้ย
อ้าว
หลงว่าง
ใจนี่หนึ่งหนึ่ง
หลงว่างหลงว่าง
หนึ่งหลงลม หลงลมมาที่นี่ว่า หลงรอบ
รอบลม
หลงรู้
ว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างงั้นไง
หลงว่างหลงรู้หลงรอบ
หลงวาง
หลงว่างเนี่ยมักนี่ ขันหลงตัวไหนเนี่ยขันหลงตัวไหนเนี่ย หลงอันไหนเนี่ยขันหลงปั๊บนี่ใจมันจะเกิดขึ้นเป็นตัวตนเลย
พอรอบ
ขันถ้าเจ้าบ่ลงทางวันนี้ขันเจ้าบ่ลงมรรคไงขันเจ้าวิชาจะตรง
ถ้ารอบมันได้มันก็บ่หลง
อารมณ์ได้ มันกะใจทีนี้มันก็ว่าง
มันก็ว่า
เพราะว่ามันว่างเพราะเจ้าลูกก็หลงกัน ตามมรรคเนี่ย
มันตรง
เจ้าบ่หลงมรรคเนี่ย
มันตรง
มันมีความเห็น
มีความเห็นเนี่ย
เข้าใจอยู่มันมีความเห็น
มันเห็นน่ะ มรรคเนี่ยมันจัง มรรคนี่มันยัง บ่สมบูรณ์
เหมือนรถแลนสี่สูบแลนสามสูบ
นั่นแหละมานี่คำมามักเจตสิกเนี่ย ในความว่างเนี่ยคำมรรคตรงนี้เนี่ยมรรคตรงนี้เนี่ย ขันเจ้ายังยึดมรรคตรงนี้เจตสิกมันว่างเลยเจ้าต้องล่างมรรคนี้บัดเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันยากตัวนี้ เข้าใจว่าไง
ละเหมือนตุ้งโตถึงจะเห็น
เอากลาบนเรื่องคนมรรคนี่ไหมฮะ
ใช่เพราะอันเนี้ยแม้แต่สติก็ต้องละ
เข้าใจครับ
เนี่ยมรรค
สติก็ต้องละคือความละเอียดของมันจะละเอียดสุดไงตัวนี้
เนี่ย
อันนี้หูเป็นแนวทางก็ซื้อ
แนวทางค่ะ
มันต้องเฮ็ดได้
เป็นสัญญาเป็นสัญญา
ถ้า
แต่เอาไป เพราะฉะนั้นมันเนี่ย คันมามักตัวนี้เนี่ยว่างมักตัวนี้ได้เนี่ยเจเสียงว่างๆเท่านั้นแหละ
เป็นแนวทาง
ว่าง
แล้วค่อยๆเดินไปผมว่า
สาธุ
ข้างมานะ
สักมือ
เห็นยังกระซัง
ครับ
มัน สิตรง กว้างตรงแคบนี่ตรงเสียนบ่
อืม
มันตรงสิ อันนี้มันมางามเนี่ยบ่เนี่ย
ครับ
มันมางามแต่ว่างามแบบมันนั่นแหละ
อืมมันก็งามของมัน
งามของมัน นี่อันนี้ตรงที่แท้เนี่ย
เออ
ตรงทั้งข้างทั้งข้างทั้งหลังนะ แต่ว่าสมมุติว่าไอ้เด้ สมมุติตรงแต่สมมุติเนี่ยตรงก็ต้องตรงคือกันนี่แหละ แต่ว่ามีลวดลายด้วย
เออ
เนี่ย
สีสัน
ตรงแต่ไม่ตรง
ตรงแต่ไม่ตรงเนี่ย
ถนนนี่ตรงไหมตรง
ตรงแต่ไม่ตรง
ตรง
แต่มันคด
อ่าใช่ใช่ ประมาณนั้น
ไม่แน่นี่สมมติเนี่ย ป่านนี้ ทำไมต้องสวยอย่างนี้วะน่ะเพราะว่า
นี่กำลังแสดงทางมรรค
เอาความเห็นเนี่ย เอาความเห็นเนี่ย มาทำ มาสร้างเวทนาให้เกิดขึ้น
สร้างความตรงของมันมันเลยไม่ตรง
เวทนาตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยไม่ตรงไปตรงนี้ว่าแต่ก็ว่าอุปทานขันธ์
อืม นี่หลงเวทนานั่นเอง
หลงฐาน เขาเรียกตรงอะไรนะตรงสามภาค
ทางภาค มานี่เขาจะเอามานี่
ภาษานี้เพิ่งเคยได้ยิน
ตรงสามภาคหรือตรงสามมรรค
อ่า
เนี่ย
ไอ้คำว่าภาคนี้เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
มานี่ นี่ภาคสอง
มันซ้อนกันอยู่ อ๋ออัน
ซองกันอยู่
นี้ภาคก็คือพอสำเภาสระอาคอควาย
หยังก็สร้างหัวมันเถอะจะมาบอกเถอะนั่นน่ะภาคอ่ะว่าก็ว่าภาคนี่ภาคคืออุปทานภาคซ้อนภาค
ไม่รู้มันภาคอะไร เหมือนภพซ้อนภพนะประมาณนั้นนะเอออ้าวโอเค
บ้านนี้ตอนนี้ไม่อีกป่ะเนี่ยไม่มีอีกเนี่ยไม่อีกเนี่ย ไม่อีก ไม่อีกเนี่ย มันก็จะไม่ง่ายๆก็อย่างเนี่ย
นี่คือเอาวิชาตลอดสาย
นี่คืออวิชชาตลอดสาย
<laughs>
ก็เลยเป็นเจดีย์คันเจดีย์เนี่ยเขาจะเห็นซื่อๆเนี่ยมันก็ว่างาม มันงามดูอุปทานเด้แต่ว่าตามันงามเพราะหยังงามหยังเพราะมันตรง
ต้อง มองเพราะความเห็นเลยเนี่ย
งามเพราะตรงผู้ใดไม่ต้องมากตรงนั่นบ่แต่ว่าตรงนั้นนั่นน่ะมันบ่ดี ตรงนั้นน่ะมันดีจริงๆนะอันนี้มันดีดีแต่ว่าตรงนี่ต้องตรงให้เป็นสั้นๆปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง
ตรงให้เป็นชั้น
กันมากก็เรียกว่าอุปทาน
เฮ็ดแต่ละสั้นบ่คือกัน
ๆอืม
มรรคาก็เหมือนกัน มรรคกายมรรคใจมรรคจิตก็เหมือนดังนี้ พอจะเอาอุบายนี่นะมาเป็นทางมรรคนี่นะ
อุปทานที่อยู่ในทางตรงของมรรค
สุดยอดแห่งอุปทานนะ
อ๋อ
คือไม่นั่งจะปวด
ไม่ใช่
ยอดธาตุ
ยังไม่อีกที่เป็นฐานนะ
ฐานที่สุดสูงสุดแล้ว
ฐานมันม่วนนะ
อันนั้นเป็นเจดีย์ยอดเจดีย์
ยากเข้าไปยังเสีย
ยอดฉัตรยอดฉัตร
อย่าลืมปากกา
ยอดฉัตร
ยอดชัดนะนี่มีอีกก็จะไปมันธรรมดาเด้อ มันอันนี้ยังไม่แล้วแล้วเด้อเนี่ยมันไม่ผิดอีกหรือเปล่าเนี่ย
บอกกระดุมหัวอีกแล้ว
อันนี้คือยอดของอุปทาน
นะ คือหลายแท้ผม
อันนั้นยอดยิบหลี น้อยแล้วน้อยลงไปแล้ว
เนี่ย
เมื่อแล้วนะไปสุดแล้ว